หนูยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะคะ
กูอยากจะเจอไอ้คนแทงจริง ติดคุกก็ติด
มันคุยกันไม่ลงตัว
ครับ
แค่วินาทีเสี้ยววินาทีเดียวมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
เวลามีว่าไม่มีใช่ไหม
ถ้าเอาเวลา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าเอาเวลาปุ๊บมันจะเห็นไกล
มันไม่ใช่นะมัน
คือคนแทงเลยไม่อยู่
ต้องเป็นผัวเปล่าเป็นผัวเจ้าของร้านเปล่า
ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
รู้ครับเขารู้เขารู้
พ่อใจเย็นใจเย็นก่อน
ไอ้ลูกจ้างในร้านไม่รู้
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะพ่อนะใจเย็นๆ
มันไม่ใช่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ตรงนี้
เดี๋ยวพ่อ
หนูยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะคะ
กูอยากจะเจอไอ้คนแทงจริง ติดคุกก็ติดติดคุกก็ติดนะจริง
ผู้หญิงตัดผมไปเมื่อวันไหนวะ
เขาตัดผมไปแล้ว
ตัดผมไปแล้วแต่ประเด็นคือว่าตัดผมไปแล้วมันเขาไม่โอเคเขาไม่โอเคใช่ไหมแต่ไม่ได้ตัดกับหนูนะตัดกับอีกน้องคนนึงซึ่งหนูก็อยู่ในเหตุการณ์พอเขาตัดไปแล้วปุ๊บ
อ่า อ๋อ อ่า จ้ะ อ่า ครับ
พอเขาตัดไปแล้วใช่ไหม เขาก็ไม่โอเคเขาจะกลับมาคือกลับมาให้พวกหนูแบบว่ารับผิดชอบพวกหนูก็พยายามจะคุยไกล่เกลี่ยกันว่าให้รับผิดชอบตรงนี้
อืม ครับ
พวกกำลังจะคุยกันได้แต่เผอิญว่าพอพ่อหนูมาใช่ไหมเจ้าของร้านมาปุ๊บ
อืม
ผู้หญิงคนนี้ก็นั่งอยู่ตอนแรกนั่งคุยกันพอผู้หญิงเริ่มมีเสียงดังขึ้นพอมีเสียงดังขึ้น เหมือนคล้ายๆว่า พูดให้โมโหอะไรประมาณนี้คือว่าถ้าไม่ได้อย่างนี้ฉันจะฟ้องนะถ้าไม่ได้อย่างนี้ฉันจะฟ้องอย่างนั้นอย่างนี้
อืม หมายถึงตัดทรงผมให้เขาผิดแบบใช่ไหมอ่า
ใช่ประมาณนั้นค่ะแล้วทีนี้พ่อหนูก็บอกว่าเธอจะเอาอะไรอีก
ครับ
เธอยังไงเธอยังไม่พอใจแค่นั้นพูดพ่อพูดแค่คำเดียวแค่นั้น
ว่าจะเอาไงอีก
แค่นั้นเธอจะเอายังไงอีกเธอก็มาฉันก็รู้แบบเขาคุยกัน
ครับ
หนูหันไปอีกทีนึงหนูก็เห็นจังหวะ เย็บแทงแล้วค่ะ
ใครเป็นคนแทงที่เราเห็นจังหวะนั้น
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเสริมสวย
อืม
ใช่
ที่เราเรียกพ่อเนี่ยนะ
ใช่ค่ะหนูไม่ใช่ลูกแท้ๆนะหนูก็เป็นลูกน้องเหมือนกัน
อืมเอาแล้วอ้าวอ่า
ที่หนูตัดให้เขาก็คือแบบว่า ออกไปก็คือมันก็ไม่ได้ว่าแหว่งหรืออะไรนะคะ
อืม
แต่พอตัดไปแล้วเขาบอกเฮ้ยมันไม่ได้เนี่ยมันสั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่หนูบอกพี่โอเคถ้ามุดมันสั้นไปยังไงเดี๋ยวพี่ลองไปแก้กับที่อีกสาขาหนึ่งก็ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราแนะนำไปอีกสาขาหนึ่ง
ใช่ค่ะเขาก็ไปนะแต่พอไปแล้วเขาก็กลับมาอีกว่าเขาไม่พอใจไม่โอเค ว่าไม่พอใจไม่โอเคที่อีกอะไรอีกสาขาหนึ่งเขาก็แค่หนีบเขาบอกว่าผมมันไม่ได้แหว่งก็แค่เซ็ตทรงมันก็เป็นทรงสวยอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
ก็เข้ากับหน้าลูกค้าไม่ได้แหว่งไม่ได้อะไรอะค่ะเพราะว่าเขาไปคุยกันข้างนอกเพราะมันติดลูกค้าสองคนในร้านก็ยังทำผมอยู่แล้วหนูก็ไม่รู้
แต่เขาไม่ได้มาต่อว่าเราไหมเขามาต่อว่า
เขาไม่ได้ตอบเขาก็ไม่ได้ว่าเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาไม่ได้ติดใจพวกหนูอะไรมากอย่างเงี้ยเพราะเป็นลูกน้อง
อืมจะขอคุยเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะเขาจะขอคุยกับเจ้าของร้าน
อืม
แต่หนูก็ยกมือขอโทษเรานะบอกพี่หนูขอโทษ
เรายกมือขอโทษเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูก็บอกว่าพี่หนูขอโทษนะที่หนูทำเนี้ย หนูบอกหนูก็อยากแก้ไขให้นะอะไรอย่างเงี้ย
ของร้านเขาเอานักเลงมากเขาแบบตั้งแต่เมื่อวานนี้ถ้าลูกผมได้กลับนะครับ
อ่าไหน เอาเราตั้งทับเลยเอาตั้งไว้
ไม่ได้เจอตัวเจ้าของร้านแต่เขาโทรมาหาเขาบอกว่า
เดี๋ยวเอาวางเดี๋ยวลูก
มึงรีบออกไป จากร้านกูเลยออกไปจากห้างถ้ากูกลับไปทีมึงตายแน่
อืม อืม อืม
เขาพูดไว้ก่อนนะครับแล้วเพิ่นลูกสาวก็มาลูกสาวบอกว่า ลูกวันนี้ลูกสาวก็จะมาเคลียร์ครับ
อืม
เนี่ยมา
มาเคลียร์
ใช่ครับ
อืมมาตอนกี่โมงฮะ
ว่า เมื่อวานนี้พูดอะไร ในโทรศัพท์ทำไมต้องมาด่าต้องอะไรกัน
อ๋อมีการด่ากันในทางโทรศัพท์ก่อนเหรอ
อ๋อ อืม
เขาด่าลูกผมครับ
ใครด่าฮะที่
อืม
ทางเจ้าของร้าน
อ๋อ
อ๋อ
ผู้ชายนะ
อืม
ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ได้ด่าผู้หญิงเขาคุยก่อนแต่เขาก็พูดไม่ดี
อืม
ผู้ชายบอกว่าถ้ามึงไม่ออกจากร้านกู ถ้ากูวนไปหนหนึ่งกูเอามึงตายแน่
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ